เรานั่งรถคันนี้มานะครับ จากที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะไปปราสาทโอซาก้ากันนะครับ อยู่ตรงนู้น รถออกแล้ว นะครับมา let's go บอกแล้วก็ไป โอเคตอนนี้อยู่ปราสาทโอซาก้ากันแล้วครับ ปราสาทโอซาก้าเกียวสวยงามครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ปราสาทนาโกย่าแล้วนะครับ เมื่อเช้าไปปราสาทโอซาก้าตอนบ่าย ก็มาปราสาทนาโกย่านะครับ ตอนนี้อยู่ไหน ใช่
ไม่
ไป เราจะไปปราสาทโอซาก้ากันต่อนะครับ วันนี้ตอนนี้จุดมุ่งหมาย เดินอีก หนึ่งจุดสอง กิโลครับ ไอ้เกาสู้ไหม
ลูก
ว้ายสู่ภูผาสะเทือนน้ำสะเทือนบอกนะคันแชวเนี่ยคันแชวครับตอนนี้คันแชวอะไร คันแชวคนเก่งไอ้วันที่ขับรถแทนฉันไงว้าย เงืดไหลเงืดไหล
อ้าวฉีดเอาฉีด
เรานั่งรถคันนี้มานะครับ จากที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะไปปราสาทโอซาก้ากันนะครับ กำลังจะนั่งรถไฟนะครับ <laughs> โชคดีมากเลย พอระยะทางจากจุดจอดรถไปปราสาทโอซาก้านี่ หนึ่งจุดสาม กิโลเลยครับ ได้นั่งรถไฟสบายเลย เย้เจ๊โกยิ้มหน่อย สบายครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย รถออกแล้ว โอ้ สวยตลอดทางเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้ยแดดออกเลยตอนนี้ปราสาทโอซาก้านะครับเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปนะครับไป let's go พอแล้วก็ไป ไป สู้ตายมากเลยครับ อ่า รอบปราสาทโอซาก้าเลยครับ
เข็นเป็นไงคะเข็นครกขึ้นภูเขา
เย่ตอนนี้อยู่ปราสาทโอซาก้ากันแล้วครับ ปราสาทโอซาก้าเดี๋ยวจะให้หญิงเล็กกับเจ้ขึ้นไปกันนะครับส่วน คณะกับแม่ สวยงามครับ ตอนนี้ชมปราสาทโอซาก้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะไปนาโกย่ากันต่อนะครับใช้เวลา
เหมือนจะไม่หนาว
เอ๊ะเดี๋ยวนะมันไปทางขึ้นทางนี้เปล่าวะ
เออ ปราสาทโอซาก้า แล้วก็มาปราสาทนาโงย่า
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ปราสาทนาโกย่าแล้วนะครับเมื่อเช้าไปปราสาทโอซาก้าตอนบ่าย ก็มาปราสาทนาโกย่านะครับ
อากาศเย็น
<laughs> อากาศเย็นกำลังสบายครับ
อ้าวจมูก
เดี๋ยวเราจะไปที่นี่กันนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเช็คอินเข้าโรงแรมนะครับเดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วนะครับทัวร์วันนี้ เจอกันบ๊ายบาย ปราสาทนาโกย่านะครับลืมถ่ายด้านหน้าไม่เป็นไรครับถ่ายด้านหลังได้ โอเคยิ้มหน่อยจ้าเดี๋ยวเรากำลังจะออกไปนะครับเดี๋ยวไปเช็คอินที่โรงแรมแล้ว
บ่ายสามโมง
สามโมง
สามโมง ถึงบ่ายสามโมง
เออไปหนาวไหม ไปแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะครับแล้วก็เช็คอินเข้าโรงแรม
ก็พอได้ ก็พอได้นี่เริ่มชินกับอากาศแล้ว
ไป ไปกันเถอะไปกลับกัน
จ้า
ไปหนาวเย็นมากเลยครับ <laughs> ใจโกทำอะไรนะ ไป มืดแล้วนะครับโอซาก้าเอ้ยนาโกย่านะครับ บ๊ายบายไปเดี๋ยวไปเช็คอินโรงแรมกันดีกว่า และแล้วก็ยังไม่ได้ออกจากปราสาทนาโกย่านะครับ
ไม่ออกยังไงมันอยู่อย่างนี้แหละ
เอาก็วิวมันสวยก็ถ่ายหน่อยสิจะได้ไปดูได้ไงว่าโอ้ย
เอาไปให้ใครดูมั่ง
<laughs> ก็มีแต่เธอแหละเอาไว้ดูอ่ะ
ฉันไม่ดูหรอกจ้ะ
มีการตอบสวัสดีครับตอนนี้เรามาทานอาหารร้านอาหารประจำสมัยตอนที่เรียนอยู่นะครับ ทานกันได้เลยอาหารอาหาร อาหลบหลบหลบเอาหลบหลบให้เขาหน่อย
塩焼きですね。すいません。
เดี๋ยวช่วยจับนะ ありがとうございます
はい、ごゆっくりどうぞ。
อันนี้นะเป็นอาหารทุกคน happy ครับ happy จะเป็นร้านอาหารที่ทานประจำเมื่อก่อนทานห้าร้อยเยนเองนะครับถูกมากน่าทานมาก
อืมข้าวอร่อยมากเลย
ดูสิ อ่าดูสิของเจ๊เติมข้าวได้นะ
อืมไม่ไหว
ข้าวฟรี ร้านอาหารที่คุ้นเคยขอทานก่อนนะครับ ไงอร่อยไหมเจ๊
อร่อยอร่อยที่ข้าว
อืม
มีใครชิมไข่ไหม
อร่อยกันไหมครับ
อร่อย
แม่อร่อยไหม ก็มันหูด้วย อ่าตอนนี้อยู่ไหน อ่าด้านหลังคือนาโกย่าทาวเวอร์ครับ สวยงาม มีเล่นไฟด้วยดูสิ อืม เป็นไฟมาสายด้วยครับเมื่อกี้ อ่ามาอีกแล้ว อะไรอ่านว่าอะไรโควิดเหรอ โอเค ถึงที่พักแล้วนะครับเราพักห้องหนึ่งศูนย์ศูนย์สองกับหนึ่งศูนย์ศูนย์สามกันนะครับ โอเคแบ่งกันเป็นสองห้องนะครับที่โรงแรมเฮนนาเอ็กซ์เพรส ฟูชิมินาโกย่านะครับ ห้องพักสองคน โรงแรมใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันแล้วเพราะหิวมาก เรากำลังจะเช็คเอาท์จากโรงแรมนะครับเป็นโรงแรมที่ต้องเช็คเอาท์อัตโนมัตินะครับมีคนอยู่นะครับไป
พนักงานอยู่ใส่ว่ะ
พนักงานไม่มี ไปกด
ทำไมมันเงียบวังเวงวิเวกวังเวงเช่นนี้
กดอังกฤษตอนเช็คอินก็เช็คอินเองนะ
โอ้โห
กดภาษาอังกฤษก่อน
สุดยอดเลย อันนี้ก็คือนี่นะคะ
กดภาษาอังกฤษก่อนอ่าข้างบนบนซ้าย
บนซ้าย
บนซ้ายเออภาษาอังกฤษเออ
อ๋ออ๋อไม่น่าเราเดินสลายไปเลย
ไม่ติดต้องใช้มือ
ตัว
อ่า
โอเค
เช็คเอาท์
เช็คเอา
อ่า เอาเองนะครับ
โอ้โห
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เอาเก็บคืน
นี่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 อ่าอ่าใส่ไปอันแรกก่อนอ่า
นี่เหรอ ถูกไหม ถูกอันนี้นะ
อ่า
โอ้โห
เช็คเอาท์เองครับงงเลยงงเลยงงเลย
งงมากแล้วเว้ย
อืม
พนักงานที่ใส่วะ
อืม
ไม่ได้นั่นเลยดูแลจ้าเอสวัสดีครับ
สุดยอด
อ่าเอาใหม่ใส่เข้าไปใหม่
ผิดอันใช่ไหม
สลับสลับข้างอ่า
เออ
อืม
A query is in progress. Please wait a moment. Please wait a moment.
อ่าเดี๋ยว อ่าใช่ไหมใช่อ่าใส่อีกอ่า
Your room card will be retrieved.
เรียบร้อย ครับ
Please insert your room card.
ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อย งงอะเด้งงอะเด้
ขอบคุณค่ะ
Thank you very much for your stay.
งงอะเด้งงอะเด้
แล้วนี่ก็เจ้ากระแสมา
งงอะเด้
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะงานนี้ใส่
นี่ ของใครเนี่ย
ฮะอ่ะ
บัดนี้เอาหมวกไม้นี่เข้าไป